ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นของเล่นการ์ตูนเรื่อง Robocar Poli นะครับ ซึ่งจะเป็นชุดรถต่อ ชุดที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะมีรถมาให้นะครับ4คันอยู่ข้างบนนะครับ เรามาดูหน้าปกใกล้ๆ ส่วนนี้ก็ด้านหลังกล่องครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่อมาให้นะครับ เราลองมาดูข้างในกันเลย อันนี้อุปกรณ์ต่อรถนะครับ อุปกรณ์ต่อราง แล้วนี้ก็จะเป็นรูปรถครับ มีมาให้4คัน เรามาดูตัวนี้กันก่อน ครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เอาไว้ ติดป้ายนะครับ ติดป้าย นี่ครับ มันจะเป็นติดป้าย อันนี้เอาออกไปก่อน ครับ มันก็จะมีป้ายจราจรนะครับ อันนี้มัน แล้วก็เอาสติกเกอร์นี้ติดนะครับ ติด ส่วนตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ให้อีก ก็แล้วแต่น้องๆหนูๆนะครับ เราเอาไปติดกันเองนะ แบบนี้ ส่วนวิธีต่อนี่ก็ คือหลักๆเลยก็เราก็เอาตั้งเสานี่ไปก่อน ตั้งเสานี่ไปก่อน ครับ คือแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่ง มันจะมีอยู่2ตัวนะ เอาอีกตัวหนึ่งต่อแบบนี้ครับนะ คือต่อให้เป็น2ชั้นนะครับ ต่อให้เป็น2ชั้นแบบนี้ครับ แล้วที่เหลือก็คือ เอาต่อด้านข้าง ต่อด้านแบบนี้ ครับ ครับ คือต่อให้ได้แบบนี้นะ หลักๆก็ต่อให้ได้แบบนี้ คือแล้วที่เหลือก็จะเป็นทางตรงนะครับ ทางตรงกับทางตรงสั้นๆ แล้วก็ตรงจุดสิ้นสุดหรือจุดสตาร์ทรถมาให้ตรงนี้ แล้วก็จะมีทางโค้งให้อีกอันครับ แค่นี้แหละ ครับ คือที่เหลือ แล้วเราลองมาดูรถกัน นี่คือโพลีครับ คือก้อนนี้มันไม่ใช่รถรางนะมันเป็นล้อฟรีนะครับ วิ่งได้อิสระ ครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เอมเบอร์ครับ นางพยาบาล นะครับเป็นล้อฟรีหมดนะ ครับ ส่วนนี้ก็แท็กซี่ครับ เป็นรถแท็กซี่นะ ติด ติดล้อไม่ลื่นเท่าไหร่ อันนี้ก็ลอยครับ รถดับเพลิงอันนี้หมุนได้นะ ก็ล้อฟรีครับ วิ่งได้อิสระ ครับ ก็ที่จอดรถนะครับ แล้วที่เหลืออุปกรณ์ต่างๆนี่ก็เอาไปติดกันเองนะแบบนี้ คือก็เอาไปติด อิสระกันเอง ครับ เราลองมาดูใหม่ ครับ ครับ ครับหวังว่าคงจะถูกใจน้องๆหนูๆนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ